รวมแกมมีตนะคะเป็น X C ใหญ่ X C ใหญ่ ต่อมา X C ใหญ่ X C เล็ก ต่อมา X C ใหญ่ Y ต่อมา X C เล็ก Y ข้อย่อยที่2โจทย์ถามว่าโอกาสที่ลูกเป็นตาบอดสี ไม่ได้ระบุเพศนะคะอันนี้ตาบอดสีมี2กรณี คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์เพราะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบ 50% ดูใหม่นะคะโอกาสที่ลูกเป็นโรคตาบอดสีตาบอดสีถ้าเป็นในผู้หญิงต้องเป็นอะไรเลยคะ X C เล็ก X C เล็กถูกไหมคะเพราะนั้นมีกรณีเดียวคือในผู้ชาย X C เล็ก Y เพราะนั้นก็คือ1/4ทำเป็นเปอร์เซ็นต์คือคูณ100ตอบ 25% ก่อนที่นักเรียนจะไปทำข้อที่5นะคะ มี ส่วนที่ครูจะให้นักเรียนดูนิดนึงนะคะก็คือการเขียนจีโนไทป์ อันนี้เป็นการเขียนจีโนไทป์กับฟีโนไทป์นะคะที่เป็นลักษณะของการเป็นสากล ซึ่งถ่ายทอดบนโครโมโซม X นะคะ เป็นเนื้อหาเพิ่มเติมที่ครูเอามาให้นักเรียนศึกษาดูนะคะ แต่ว่าเขาไม่ได้ เขียนสรุปไว้ทุกอาการของโรคนะคะอันนี้ก็คือโรคหลักๆ3โรค ก็คือโรคฮีโมฟิเลียโรคตาบอดสีแล้วก็ภาวะการพร่องเอนไซม์กลูโคส6ฟอสเฟตดีไฮโดรจีเนสนะคะ นักเรียนจะสังเกตว่า ถ้าเราไม่แสดงว่าเขียนบนโครโมโซม X เนี่ย เราก็จะเขียนได้อีกรูปแบบหนึ่งนะคะแบบที่ครูชี้ก็คืออะไรคะ X H เล็ก slash H เล็กอันนี้คืออาการของการเป็นโรค สามารถเขียนได้2แบบนะคะ แล้วแต่ความถนัด แต่ถ้าครูแนะนำเนี่ยครูอยากให้นักเรียนเขียนบนโครโมโซมเพศดีกว่า เพราะเราจะได้เข้าใจว่าโรคเหล่านี้มันถ่ายทอดนะคะบนโครโมโซมเพศ ไม่ได้อยู่บนโครโมโซมร่างกายนะคะ หรือที่เราเรียกกันว่าออโตโซม ต่อมานะคะเป็นสัญลักษณ์ของโรคตาบอดสี ต่อมานะคะเป็นจีโนไทป์นะคะ ของโรคภาวะพร่องเอนไซม์กลูโคส6ฟอสเฟตดีไฮโดรจีเนสนะคะ
การใช่ไหมคะ แล้วเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย เด็กๆน่าจะเรียนเรื่องที่เป็นเรื่องของ อะไรเอ่ย การแก้สมการโดยใช้สมบัติการเท่ากันของการบวกและการลบถูกต้องไหมอ่ะถ้าอย่างนั้นวันนี้เราจะไปดูนะคะว่าสมบัติการเท่ากันของการคูณและการหารเนี่ยเขา มีลักษณะยังไง แล้วก็จะนำมาใช้ได้อย่างไรบ้างนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาของเรา เดี๋ยวเราไป ทบทวนความรู้เดิมก่อน ความรู้เดิมในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการแก้สมการนะคะ การแก้สมการ โดยที่ เรา ในสมการนั้นเนี่ยมีตัวไม่ทราบค่าอยู่ นะคะ จะใช้วิธีการไหนบ้าง ได้ไหมเอ่ย ใช้วิธีการไหนได้บ้างคะ ใช้วิธี การไหนได้บ้าง ข้อแรกเลย ใช้การแทนค่า ถูกต้องไหมคะใช้การแทนค่า อย่างที่สอง นอกจากใช้การแทนค่าแล้วยัง ใช้สมบัติการเท่ากัน นะคะใช้สองวิธีใช้การแทนค่าหรือการ ว่าใช้สมบัติการเท่ากันแต่ส่วนใหญ่แล้วเวลาที่เราเจอ โจทย์ที่ต้องแก้สมการนะคะส่วนใหญ่เราจะใช้สมบัติการเท่ากันมากกว่า นะคะนอกจากว่าในโจทย์ข้อนั้นเขาจะกำหนดมาให้ว่า x ให้ x เป็น7ให้ x เป็น8หรือว่าให้ตัวแปร เป็นเลขอะไรก็ตามเราก็ลองแทนค่าเข้าไปถ้าแทนค่าแล้วทำให้สมการนั้นเป็นสมการที่เป็นจริง จำนวนนั้นก็จะกลายเป็นคำตอบของสมการ นะคะ นี้เป็นความรู้เดิมที่เด็กๆได้เรียนไปแล้ว นะคะ ไปทบทวนสมบัติการเท่ากัน สมบัติการเท่ากัน มีกี่สมบัติเอ่ย สมบัติแรก สมบัติการเท่ากันของการบวก นะคะเป็นสมบัติการเท่ากันของการบวก ได้ สอนเด็กๆไปครั้งที่แล้วสมบัติการเท่ากันของการบวกเด็กๆจะต้องนำจำนวนใดจำนวนหนึ่งเนี่ยไปบวกเข้าทั้งสองข้างของสมการนะคะเพื่อทำให้สมการนั้นยังคงเป็นจริงอยู่ สมบัติที่สองค่ะ เป็นสมบัติการเท่ากัน ของการลบนะคะ
ตรงนี้นะคะจากที่นักเรียนเห็นนะคะก็เป็นการเขียนจีโนไทป์แล้วก็ฟีโนไทป์นะคะในยีนในโครโมโซมเพศ
แล้วเรา
ทีนี้ก่อนที่เราจะทำแบบฝึกหัดข้อที่ 9 ข้อที่ 10 นะคะนักเรียนต้องมีความรู้ตรงส่วนนี้ก่อนนะคะก็คือ Sex Influence Gene นะคะ Sex Influence Gene คืออะไร Sex Influence Gene เป็นการถ่ายทอดลักษณะทางกรรมพันธุ์ ซึ่งถูกควบคุมโดยยีนบนออโตโซมอันนี้จะแตกต่างจากโรค3โรคทั้ง4โรคที่ครูได้สอนไปนะคะ ตรงนี้ถูกควบคุมโดยยีนบนออโตโซม แต่ยีนดังกล่าวแสดงออกในเพศหนึ่งมากกว่าอีกเพศหนึ่ง เนื่องจากอิทธิพลของฮอร์โมนเพศ
เป็นความรู้เดิม แล้วไปทบทวนสมบัติการเท่า
ลักษณะเด่นของ Sex Influence Gene นะคะ ก็คืออาการของคนเป็นโรค
ข้อแรกค่ะ
ศีรษะล้าน
ว่าข้อใดเป็นวิธีสมการ
จากการศึกษานะคะเขาบอกว่า ศีรษะล้านเนี่ยส่วนใหญ่จะเกิดในเพศชาย ไม่ว่าเพศชายเนี่ยจะมีจีโนไทป์เป็น พันทางเนี่ยก็เกิดแล้วนะคะในขณะที่เพศหญิงเนี่ยถ้าจีโนไทป์เป็น heterozygous เนี่ยจะไม่เกิด ทั้งนี้เนื่องมาจากอิทธิพลของฮอร์โมนเพศ นอกจากหญิงบางคนนะคะที่มีฮอร์โมนเพศชายมากกว่าปกติ ถ้าผู้ชายเนี่ย มียีนที่แสดงออกถึงโรคศีรษะล้านอยู่ เมื่อถูก ตอนโดยการตัดอัณฑะออกลักษณะศีรษะล้านก็จะไม่แสดงออก นะคะตัวอย่างที่พบในสัตว์ก็เช่น สัตว์ตัวผู้มีลักษณะของการอะไรคะ มีเขานะคะเช่นพวกกวางพวกแกะ นะคะ มีเขาส่วนใหญ่จะมีสีสวยงามมากกว่าตัวเมีย อันนี้ก็คือ Sex Influence Gene เป็นการถ่ายทอดลักษณะบนอะไรคะออโตโซมแต่แสดงออกในเพศหนึ่งมากกว่าอีกเพศหนึ่ง
ต้องการให้ 17 นี้หมดไป ทำไงคะ นำ 17 มาลบออกจากสองข้างของสมการเลย เพราะถ้าเด็กๆลบออกไปข้างเดียวแล้วเนี่ยเขายังเหลือสมการที่เป็น ไม่เป็นจริงนะคะ ดังนั้นเด็กๆลบออกจากสองข้างของสมการข้อนี้ก็เลย
ลองดูตรงนี้นิดหนึ่ง
ค่ะ นะคะ แล้ว ตัวอย่างทดสอบค่ะ
เขาบอกว่า B ใหญ่เป็นยีนควบคุมลักษณะศีรษะล้าน B เล็กควบคุมศีรษะไม่ล้าน นะคะนักเรียนสังเกต
ก็จะมีค่าเท่ากับ
จีโนไทป์เป็น B เล็ก B เล็ก ทั้งชายและหญิงเป็นศีรษะไม่ล้านคือศีรษะปกติ